ฉันนั่งไม่ได้เหรอ
ทำไมเหรอ
ฉันกลัวว่า จะเปื้อนน่ะ
เฮ้ยผมก็นึกว่าอะไร ไม่ต้องห่วงเป็นผ้าแบบใช้ ผมจะใช้วิธีตรวจรูปดูนะ
อืม
รู้สึกว่าร้อนๆไหม ถ้าอุณหภูมิไม่พอดีคุณต้องบอกผมนะ
ได้
วันนี้เป็นอะไรไปคุณเป็นหวัดเหรอท้องน้อย
ที่จริงก่อนหน้านี้ฉันไม่ปวดประจำเดือน
วันนี้คุณตากฝนเหรอ คุณเป็นอะไรไป
ก็แค่ เวลาประจำเดือนมา อารมณ์จะแปรปรวนง่าย